เนี่ยครับพี่ถ้าเป็น CDI นี่ อันนี้เป็นมิตซูนะครับ CDI มันจะเป็น6ขุนมาตัวนี้ นะครับ CDI นี่ครับ ตัว CDI เป็น6ขุนอันนี้ปั๊มนิ้ว อันนี้นิ้ว2เนี่ยตัวนี้นิ้ว2เป็นคาวามา มันเครื่องใครเครื่องมันเลยผมไม่ได้จับเครื่องให้เลยนี่ก็ปั๊มนิ้ว เครื่องโรบินมานะครับตัวนี้ที่บอกนะครับตัวนี้ที่ทดสอบให้เมื่อกี้ปั๊มนิ้ว เหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นปั๊มนิ้วเหมือนกันแต่เป็นเครื่องมิตซูมาเครื่อง CDI ยังไม่ค่อยมีพี่ นี่ก็เป็น CDI มามันจะเป็นปั๊มเล็กส่วนมากมันจะไม่ใช่ปั๊มใหญ่ นะครับมีปั๊มใหญ่อยู่ตัวหนึ่งแล้วจะมีเป็นดีเซลเนี่ยจะจับใส่ดีเซลก็ได้นะผมใส่ให้ได้นะครับเนี่ยใส่ดีเซลสูบเดียว2สูบผมมี นะครับแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องรุ่นใหม่ๆเลย เนี่ยเครื่องพวกแรงเยอะๆเนี่ยครับผมมีเครื่องเพียบเลย เนี่ยเครื่องแรงเยอะๆเนี่ยเครื่องสวยๆแรงเยอะๆ ชาร์จไฟฟ้าก็มีพวกนี้ชาร์จไฟฟ้าหมด หรือจะเอาไปแบบนี่ก็มี ดีเซลอย่างนี้ก็มี นะครับอย่างนี้ก็มี นี่ครับเนี่ยรุ่นใหม่ๆ CDI ไปปั๊มอัดฉีดโดยตรงนะพวกนี้อัดฉีดโดยเฉพาะเลยนะครับนี่นะแต่เป็นปั๊มเล็กนะ ปั๊มแค่4หุ่นมั้ง ประมาณ4หุ่น แต่เป็นรุ่นใหม่ CDI ไว้ล้างรถล้างอะไรแจ๋วเลย นะครับ พวกนี้เป็นเครื่องสูบตั้งทั้งนั้น ส่วนใหญ่เป็นสูบตั้ง